สวัสดีครับผมนั่งคุย Warhammer โฟร์ตี้เค กลับมาอีกแล้วครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งกองที่รู้สึกส่วนตัวชอบนะครับ ก็ ไม่รู้สิ พอเราได้จับมันจริงๆ แล้วเราดันชอบมันแบบชอบมันมากๆเลยก็คือเจ้ากองนี้ครับ Heavy Intercessor นะครับ เหตุผลในการชอบก่อนละกันก็คือ มันเป็น Gravis ครับ มันเป็นเกราะ Gravis Armor Gravis Armor ข้อดีของ Gravis Armor คือมันเต็มไม้เต็มมือ ผมชอบโมเดลที่มันรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นมานิดนึง คือก็ก็ต้องยอมรับว่าเป็นคนตัวใหญ่อะนะ แล้วก็โมเดลบางโมเดลมันก็รู้สึกเล็กไปสำหรับเราในการที่มือเราใหญ่มาก แล้วก็จับมันก็เหมือนแบบแตะอะไรเล็กๆอะมันก็เลยรู้สึกบางทีTacticus อะไรเงี้ย เวลาเล่นอย่างเงี้ยอะไรไอแบบคนตัวคนตัวเล็กๆอะไรเงี้ยผมจะค่อนข้างเลี่ยงเพราะว่าผมมือใหญ่มากก็จะแบบเออ Marine ตัวนี้มันดูเต็มไม้เต็มมือดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ Heavy Intercessor ครับไปดู body กันนิดนึงตัวของ body มันนะครับจะเป็น move ห้าด้วยความที่ว่ามันเป็นเกราะ Gravis นะมันก็จะเดินแยกก็ลงมานิ้วหนึ่งทับหกครับผมก็toughness ดีขึ้นนะครับ save สามบวกก็ save ต้องบอกว่า มัน save สามบวกในนะมัน save สามบวกในกรณีที่มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เป็นเหมือน Marine ทั่วไปอ่ะมันไม่ได้ดีกว่า Marine ทั่วไปเท่าไหร่ในการ save แบบที่โล่งที่แจ้งอะไรเงี้ยแต่มันมี wound ที่ สาม ก็ดีกว่า Marine ที่มานิดนึงนะครับ leader สองนะครับและ โอ ซี สอง กองมัน ห้า ตัว โอ ซี สอง ห้า ตัว สิบ โอ ซี นะครับอ่ามันสามารถทำกอง สิบ ตัวได้ก็เป็น ยี่สิบ โอ ซี ซึ่งคุณอาจจะเห็นทำไม โอ ซี มันดูสูงจังเลย ใช่ครับ มันเป็น Battle Line ครับนะมันเป็นก็มันก็คือ Intercessor อัปเกรดขึ้นมาเป็นตัว Battle Line นั่นแหละนะครับดูตัวปืนนิดนึง ตัวปืนมันจะมี Bolt Pistol นะครับอ่าระยะ สิบสอง นิ้วก็คือปืนพกทั่วไปยิง หนึ่ง ลูก to hit สามบวก strength สี่ เอ พี ศูนย์ damage หนึ่งอันนี้ช่างมัน มันจะมี Bolt Rifle ครับ มี tech Assault ก็คือวิ่งยิงได้ แต่ก็มี tech Heavy เหมือนกันก็คือ ถ้าอยู่กับที่ยิงแม่นขึ้นนะครับ ยิงระยะ สามสิบ นิ้ว ใช่ครับ มันคือมันคือกองกอง Battle Line ที่ยิงได้ระดับ สามสิบ นิ้วนะครับนะยิง สาม บวก โอเค ก็เข้าใจได้ ถ้าอยู่นิ่งๆ ก็ยิง สอง บวกวิ่งมาก็ยิงได้ Strength ห้าครับ ยิง Marine ด้วยกันในฐานะ strength ห้า ยิงที่ สาม บวกนะครับ ถ้าโอดไว้เหลือ สอง บวก เอ พี ลบหนึ่งครับ ยิง Marine ด้วยกัน ยิงที่ สี่ ยิงลบหนึ่งคือ สี่ บวกครับ ถ้าอยู่ใน benefit ก็ยัง สาม บวกก็ยังถือว่า save ยาก damage สอง Marine ด้วยกันโดนลูกเดียวตายครับ ใช่ครับ นั่นแหละเข้าใจง่ายๆอย่างนั้นเลย ทีนี้ทุกๆ ห้า โมเดลจะสามารถใส่ Heavy Bolter ได้ หนึ่ง กระบอกครับ ก็คือจะมี Assault นะครับ เหมือนกันมี Heavy เหมือนกันก็คืออยู่วิ่งยิงได้ อยู่นิ่งๆ ยิงแม่น แล้วก็จะมี Sustain Hit ก็คือถ้าตอน two to hit ออก หก ก็จะบวก หนึ่ง ลูกนะครับ จะยิงระยะ สามสิบหก นิ้ว ยิงไกลกว่าปืนธรรมดาอีกนะครับ to hit ที่ สาม บวกนะครับ ก็ถ้าออก หก ตอนนี้ก็จะได้ Sustain Hit มานะครับอ่าลูกก็ มันเริ่มที่ สาม ลูกใช่ป่ะ เพราะมันยิง สาม ลูกได้มากสุดถึงขั้น หก ลูกนะครับ ก็อันนี้เป็นแบบกะคร่าวๆ Strength ห้าครับเท่ากัน เอ พี ลบหนึ่งเท่ากัน damage สองเท่ากันจริงๆ ตัวตัว body ของมันก็แค่เพิ่มระยะกับเพิ่มความสามารถ sustain hit เข้ามา ที่เหลือก็จะคล้ายๆกับตัว Heavy Bolt Rifle ทั้งนั้นนะครับ ก็มี Close อ่า Close Combat Weapon นะครับ เป็นอาวุธระยะประชิดตี สาม ครั้ง สามอ่า to hit ที่สามบวกนะครับ strength สี่ เอ พี ศูนย์ damage หนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธทั่วไปนะครับทีนี้ กองมันอ่ะมีกองห้ากองสิบมันทำกองสิบได้ด้วยถ้าทำกองสิบก็จะใส่ Heavy Bolter ได้สองตัวนะครับก็ยิงได้สองตัวแล้วก็จะมี ability มันนะครับมันบอกว่าทุกครั้งที่อยู่เนี้ยในอยู่ใน objective marker นะครับทุกครั้งที่ถูกโจมตีจากไอ้พวกปืนอะไรก็ตามที่เป็นหนึ่ง damage อะที่แบบปืนนี้ declare มาหนึ่งสมมติอะเป็น bolt pistol ก็ได้เพราะมันเห็นในนี้อยู่ยิงมาใส่เราหนึ่ง damage อย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ย มันจะ add หนึ่ง save นะครับก็คือ save จากสามบวกจะเหลือสองบวกทันทีถ้าไปเจอปืนเบาๆที่แบบเป็นหนึ่งยิงมาแบบหนึ่ง hit roll อ่ะไอ้หนึ่ง damage หนึ่ง damage อ่ะยิงมาหนึ่ง damage มันจะลงทันทีแต่ถ้าเป็นปืนที่สอง damage ขึ้นไปก็จะโดนปกตินะแต่ถ้าเป็นปืนที่หนึ่ง damage ก็โดนเบาครับโดนแบบเหมือนโดนสะกิดสะกิดอะไรเงี้ยแบบ save ง่ายขึ้นนะจริงๆตัวมันเองอ่ะเอาไปอยู่ใน benefit อ่ะแม่งยังค่อนข้างเก่งเลยเพราะอะไร toughness หกครับมันยิงกันแบบโอ้โห คุณลองคิดดูว่าท่านปืนไหนแม่งยิงที่ strength สามเงี้ย แม่งยิงหกแม่ง toughness หกเงี้ยคุณโดนยิง to wound ที่หกบวกอ่ะใครจะไปยิงมันเข้านะครับคือตัวมันทำให้ดูยิงโดนยิงเข้ามายากในระดับหนึ่งแล้วก็ตัวมันก็ค่อนข้างใหญ่ในระดับหนึ่งจริงๆอ่ะกองมันพกไปไม่ต้องถึงสิบคนหรอกครับคุณวิ่งไปห้าคนก็ชิบหายแล้วนะครับคือมันค่อนข้างเป็นตัวที่เหยียบจุด เอาเป็นตัวที่เหยียบอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วก็ไปอยู่ใน benefit แล้วก็ไปเหยียบอย่างนั้นอ่ะเออกูไม่ต้องออกมายิงกับพวกมึงก็ได้หรือถ้ากูออกมายิงอ่ะกูยิงจากระยะห่างๆที่พวกมึงรู้สึกก็ต้องวิ่งมาต้องวิ่งมาดิอยากชาร์จกูก็วิ่งเข้ามาดิอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ข้อเสียคือตีใกล้เหี้ยมากครับ ตีใกล้ค่อนข้างเหี้ยเลยแหละนะครับเอาพูดตรงๆเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าเป็นกองหนึ่งครับที่จริงๆจับมาเล่นบ่อยนะจับมาเราค่อนข้างเอามาลงในจุดที่มันล่อแหลมหรือว่าจุดที่คิดว่าไม่ค่อยมีคนบุกเพื่อเอาตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็จะลืมๆไปว่าอ๋อมีพวกเหี้ยนี่อยู่ตรงนั้นด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือมันเป็นตัวที่ดูแบบเอาไปจุดล่อแหลมได้ค่อนข้างดีวิธีการใช้งานมันแต่ทีนี้ข้อเสียคือมันมันคุม move ช้ามากคุณ advance น่ะโชคดีจริงๆคุณก็ได้อีกหกนิ้วอ่ะมันก็สิบเอ็ดนิ้วเองนะครับพอมันสิบเอ็ดนิ้วก็หลายๆคนบอกเอ้าพี่ปกติก็ทอยได้กลางๆอยู่แล้วไม่ใช่หรอก็ก็ก็ใช่มันทอยได้กลางๆแต่แบบบางทีอ่ะมันมันกินระยะไม่ค่อยดีแล้วกันต้องพูดอย่างนี้มันก็กินระยะได้ระดับหนึ่งแต่กินระยะได้ไม่ค่อยดีตัวปืนตัวอะไรเองอ่ะมันก็ดีแหละในระยะไกลๆนะครับก็ถ้ามันเราได้เป็นแบบพวก primary mission หรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่มันแบบ def ฐานน่ะไอตัวเนี้ยมัน def ดีนะเว้ยทำเป็นเล่นไปเพราะว่า โอ ซี มันสองอ่ะคุณไปแย่งกับมันอ่ะ มันหูแม่งยิงกอกหน้ามาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าคุณอย่างถ้าคุณเล่นบ้านกลางของ Marine ที่ไม่ได้เป็นบ้านเฉพาะเนาะมันจะมีไอ้บ้านของ Imperial Fist อ่ะอันนั้นเคยอ่านเทคแต่ลืมไปแล้วอันนั้นก็เล่นกับตัวที่มี keyword heavy บนปืนโดยเฉพาะเลยอันนั้นก็ถือว่าเออเอามาเล่นด้วยกันได้แล้วก็อย่างว่าแหละนะมันเล่นแบบกันบ้านนะ Imperial Fist นั่นคือกันบ้านจะจ่ายอยู่แล้วอะเออก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลครับที่ ถ้า ถามว่า แนะนำว่าถ้าซื้อเก็บในฐานะโมเดล Battle Line คุณซื้ออะไร ซื้อ Heavy Intercessor ครับ ซื้อ Intercessor ธรรมดาคุณได้จำนวนเยอะ ซื้อ Heavy Intercessor คุณได้ความมันในการทำเพราะแม่งตัวใหญ่ระดับหนึ่งนะครับแม่งเต็มไม้เต็มมือในการต่อในการอะไรดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองที่เอาจริงๆอ่ะ มันพูดตรงๆแหละ มันอาจจะใช้งานได้ไม่ดีขนาดนั้น คือถ้าได้เลือกได้คุณอาจจะไปเอา Intercessor ธรรมดา ห้า ตัวไปวิ่งยึดจุดก็ได้ มันก็ไม่ได้แบบเสียหาย แล้วก็ยิงแรงเหี้ยๆพอกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเอามาเล่นอย่างเงี้ย มันก็ ก็เล่นสนุกสนุกกับเพื่อนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จริงๆในเกม Space Marine สอง ไออาชีพ Heavy นั่นแหละ ไอ ไอตัว Heavy นั่นแหละ มันก็คือตัว Heavy Intercessor ล่าสุดนี้มันเพิ่งอัพตัวของ Heavy Bolt Rifle ให้ถือได้สักทีนะครับนะประมาณนั้นครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละกันที่ถ้าคุณอยากได้โมตัวใหญ่อะไรเงี้ยก็ได้คอมเมนต์อารมณ์เหมือนพวก Eradicator นะเออประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ